ตำนานนางทาส สู่การจุติใหม่เทพธิดาชั้นดาวดึงส์ ในอดีตกาล ณ นครสารัณวิกา อันเป็นนครใหญ่แห่งหนึ่งของชมพูทวีป มีหญิงสาวนามว่ากัญญา เกิดในครอบครัวยากจนข้นแค้น มารดาจากไปหลังจากที่คลอดนางได้ไม่กี่วัน ทำให้บิดาเกิดความชังในบุตรสาว จึงได้ทิ้งทารกน้อยไว้กับผู้เป็นยาย เด็กหญิงเติบโตขึ้น โดยอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้เก่าๆ ที่มีเพียงหลังคาฟางกันแดดกันฝน และเมื่ออายุได้เพียง7 ขวบ นางก็ต้องสูญเสียยายจากโรคชรา เด็กหญิงอยู่ตามลำพังอย่างโดดเดี่ยว ดื่มเพียงน้ำประทังชีวิต วันหนึ่งพ่อค้าเร่ผ่านมาเห็น จึงได้พาเด็กน้อยไปด้วย เขานำพาสาวน้อยกัญญาไปขายที่เรือนของท่านคหบดีสุมนเศรษฐี นางทาสได้เป็นผู้รับนางไว้ ด้วยเนื้อตัวที่ผ่ายผอมและสกปรก นางทาสจึงไม่ให้เข้าไปในเรือน แต่กลับพาไปที่หลังครัว เพื่อทำงานก่อไฟและทำอาหาร ตั้งแต่เยาว์วัย สาวน้อยกัญญาต้องตื่นตั้งแต่รุ่งสาง เพื่อตัดฟืนก่อไฟขนถังน้ำ และล้างหม้อในครัว ไร้ซึ่งเสื้อผ้างดงาม มีเพียงเสื้อผ้าผืนเดียวที่สวมใส่ และผ้าคลุมศีรษะเก่าๆ ที่ใช้กันแดดและกันหนาว ต้องทนกับความเหนื่อยล้าและความยากลำบาก วันหนึ่งท่านคหบดีสุมนเศรษฐี ได้นิมนต์คณะพระเถระสาวกมารับภัตตาหารที่เรือนของตน ท่านคหบดีมีจิตเมตตา ได้ให้หัวหน้าคนครัวและเหล่าหัวหน้าทาสบางคนเข้าไปฟังธรรมด้วย พร้อมกับกำชับให้กลับมาเล่าขานแก่ทาสคนอื่นๆ เมื่อกัญญาได้ฟังธรรมจากการบอกเล่าของหัวหน้าคนครัว เกี่ยวกับอานิสงส์แห่งทาน และผลกรรมของความตระหนี่ นางได้เกิดศรัทธาขึ้น นางเข้าใจว่าความยากจนที่เผชิญอยู่ เป็นเพราะอดีตชาตินางมีความตระหนี่และขาดเมตตา ไม่เคยทำบุญมาก่อน นางจึงได้สำนึกแล้วว่า ความทุกข์ของตนนั้นมิใช่เพราะโชคชะตาไม่ยุติธรรม แต่มันคือผลของกรรมเก่า นางจึงตั้งความปรารถนาจะถวายทานแก่พระเถระ แต่นางกลับไม่มีสิ่งใดเลย นางมีเพียงผ้าคลุมศีรษะเก่าๆเท่านั้น กัญญาไปหาหัวหน้าคนครัว ขอให้เขานำผ้าคลุมนี้ไปถวายแด่พระเถระ แต่เขาปฏิเสธ เพราะผ้านั้นทั้งเก่าและเหม็นสาบ กัญญาไม่ย่อท้อ นำผ้าผืนนั้นไปซักในลำธาร แล้วผึ่งแห้งด้วยความร้อนจากกองไฟ จากนั้นห่อด้วยดอกไม้แห้งไว้ทั้งคืน รุ่งเช้า นางดักรอพบท่านคหบดี และเข้าไปขอร้อง ให้ท่านนำผ้าคลุมศีรษะนี้ไปถวายแด่พระเถระผู้เป็นอรหันตสาวก เมื่อพระเถระได้รับผ้าผืนนั้น ท่านได้พิจารณาด้วยญาณสมาธิแล้วเอ่ยว่า
เจ้าของผ้าผืนนี้แม้จะกำเนิดในที่ต่ำต้อย แต่ผ้าผืนนี้ไม่ใช่ของต่ำ เพราะเป็นผ้าที่ถูกซักแล้วด้วยความศรัทธา แล้วห่อไว้ด้วยความปรารถนาอันบริสุทธิ์
กัญญาเมื่อรู้ว่าพระเถระได้รับผ้าของตนแล้ว ก็รู้สึกปิติเป็นอย่างยิ่ง น้ำตาแห่งความสุขไหลริน นับแต่นั้นมา นางได้ตั้งมั่นในการทำความดี แบ่งปันอาหารแม้เพียงน้อยนิดให้แก่เพื่อนที่เป็นทาส เก็บกวาดลานธรรมของเรือนเศรษฐีในทุกๆวัน และหากออกไปหาฟืน นางก็จะเก็บดอกไม้เล็กๆ มาถวายแด่พระพุทธรูปหินสามก้อน ที่นางจัดวางไว้อย่างเรียบง่าย ในบั้นปลายชีวิต เมื่อนางสิ้นลมหายใจ จิตที่เต็มไปด้วยความสงบสุข ส่งผลให้นางได้ไปบังเกิดเป็นเทพธิดา บนสวงสวรรค์ มีรัศมีเรืองรองและงดงาม เครื่องประดับล้วนเป็นแก้วมณี จุติณแดนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทพธิดาผู้มีรัศมีเรืองรองดุจทองคำ ประดับอาภรณ์งดงามประหนึ่งรังสรรค์ด้วยเทพนิมิต ประทับนั่งอยู่เหนือแท่นแก้ว พระนามใหม่ของนางคือ เทพธิดากัญญาวดี โชคชะตาไม่ใช่สิ่งที่กำหนดชีวิตเรา แท้จริงแล้ว กรรมจากการกระทำของเราต่างหากที่เป็นผู้ลิขิตชีวิตเราเอง อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยาน ยินดีที่ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้กับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ